Love I love แสง you มากเลยอ่ะเรียนดา you ถ่ายรูปเก่งมาก เป็นช่างถ่ายรูปที่ทำผมได้นิดหน่อย
แต่ไม่ค่อยส่งรูปนะ นี่นี่ดีอันนี้ดี
แต่งออกมาแล้วผมจะ
จะอะไร ปิดตาแล้วดี ดี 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 ของนั่ง นั่งนี้ อันนี้จึ้ง
อุ้ยดี
แรกแรก ดี ตัวนั้นลง เออไปเรื่อย ได้ มองเลย ดีเอาเลย อุ้ยอันนี้จึ้ง อุ้ยจึ้ง รถ รถถูกต้องลูก ก้าวของ นั่งแบบมองมองไม่ต้องมองกล้องก็ได้มองซ้ายมองขวาดี ของมุมหน้าที่ชอบหน้าแบบเราปรับแสงไปเรื่อยๆถูกต้อง ดีอะไรแอคดี
ถ่ายเป็นเปล่ามัดเค้ก
ดี
ฮะ
เฮ้ยนี่นี่อะไรนี้
เออ
แบบนี้ แบบอย่าง แบบเต้น ขอสมมุติหนึ่งที ดี ดี ดีนั่นแหละ ดี ดี ดีกลับไปที่หน้าหนึ่งสองดีนะ ดีนิดนึง ดีไปว่าหนึ่งที่หนึ่งสอง ดี ขอวิดีโอหนึ่งทีเสร็จเลยพี่อ้ำโทรศัพท์ ได้ครับขอขอนั่งก่อนวิดีโอทีเดียวทีเดียวหนึ่งทีจบเลย หนึ่งสอง หนึ่งสอง
มันอยู่กันแบบนี้
ต้อง
อืม
สวัสดีครับ
อยากได้มุมไหน
อยู่ไหนแล้ววะ ทางไหนอ่ะ
นน
อ่า ยังไงก็ตามนะขอเก้าไหมไม่เอาไหมไม่เอาไหมเก้า ยังไงก็ต้องเก้าไหม
เก้าไหม
ได้ครับได้ครับ สลับครับ
ได้จัดไป
อันนี้คือให้เป็นเป็นคู่เลยนะ
ได้ครับยี่สิบ ยี่สิบลูก
ยี่สิบใบเลยเหรอ ถ่ายไปสามสิบ เอาโอเค หนึ่งสองสาม อ่าพี่นับสองแล้วนะ พี่ว่า หนึ่งสอง มันจะออกมาอยู่ในกรอบ พี่ลองช่วยผมแบบว่าอันนี้หน่อยได้ไหม ใช่เดี๋ยวผมจับอย่างเงี้ยเพราะว่าผมกลัวมันจะหลุดกรอบ เดี๋ยวผมกดก็ได้แต่พี่ช่วยเล็งให้หน่อย
เฮ้ยผมว่าได้อยู่นะ
ครับเฟรมได้นะอ่า
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไง หนึ่งสอง ก็ผมชอบมอง
ได้ได้ได้
เออพี่ก็ มันต้องมองนี้ป่ะ
อันนี้เป็น หรือว่าให้ผมเล่นอย่างนี้ให้แล้วทำให้แบบความรู้ได้
อ่ามามา
แล้วกดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เซลฟี่อยู่นี่
ยังไงต่อดี
สลับไหม หรือว่า
คนละสิบครับคนละสิบ ตอนนี้ ห้าอยู่อ่ะเดี๋ยวขอคิดท่าแป๊บนึง
ได้ครับ แล้วมือเข้ามาใกล้เขาจะรู้ว่าเป็นการเซลฟี่อ่ะ เดี๋ยวสองสาม รอนะ
เสือก็รักกู นี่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  แคปเข้าเดี๋ยวเข้าแคป
เดี๋ยวมาครับ
ยังไงต่อดิ ตึงตึง กี่ใบแล้ว เก้า แปด I love you
หรือว่าอย่างนี้ หันมาฝั่งนี้ หรือว่าจะ ได้เลยได้เลยได้เลยได้หมดเลยครับ
อ่ามุมกดมุมกดมุมกด
มุมกดนะมุมกดนะ อันนี้พี่พี่เห็นแล้วผมเห็นนะ
พี่กดให้หน่อยได้ไหมฮะ อ่าคิวไมกี้
ไม่ไม่มันมันมัน
หมด
ของไม้
อะไรต่อเดี๋ยว ทำมือไงอ่ะนี่นี่นี่ท่านี้ท่านี้ท่านี้
อันนี้ลงช่องไหมเนี่ย
ใช่
ม้วนหนึ่งมันมีกี่ใบ ครับ เขียวฉาดมีไงไหม หนวดแมวหนวดแมวหนวดแมว ทำไมต้องแก้ว สอง เท่าไหร่นะ ได้เลยนะ เมื่อกี้สองที่ ผมก็ต้องเป็น เมื่อกี้สองคิวสอง สอง
พุงเหมือนปัด ใหญ่มากหน้าอ้วนเลย
<laughs> ชุดสีวันนี้ชุดสีแดงมาจากคนนี้นะฮะ
แต่งหน้าสู้ชุด
อ่า
แต่งหน้าสู้ชุด
แต่งแต่งหน้าสู้ชุดอ่ะ ทำผมก็สู้ชุดเหมือนกันฮะ
ผมสู้หน้าสู้ชีวิตครับผมสู้ชีวิต คนส่งของ
<laughs>
เราต้องรีบแล้วนะเพราะว่าข้างหลังคนเยอะแล้วพี่ เดี๋ยวสีโดนลุ่ม นั่นไง
ยากครับ สิบตาเลย
คนมาเยอะแล้ว
รูปสุดท้ายนะคะ